สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดใจเรื่องใช้ยา ปอเปิดใจ กินแค่ยาคลายเครียด ไม่เคยกินยาเสียสาว เพราะภาพแตงโมตกเรือคาตา ปอตนุพัฒน์เปิดใจกับรายการคมชัดลึก แจงภาพเหตุการณ์วันแตงโมนิดาเสียชีวิต ติดตาจนนอนไม่หลับ เลยกินแค่ยาคลายเครียด ไม่เคยกินยาเสียสาว กรณีมีการเปิดเผยผลตรวจเลือดและตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของพยานบุคคลในเรือลำเกิดเหตุ ผลการตรวจพิสูจน์ตัวอย่างเลือด โดยใช้แก๊สโครมาโตกราฟี ตรวจไม่พบแอลกอฮอล์ แต่ผลการตรวจหาสารเสพติดของพยานบุคคลจำนวนหนึ่งราย พบสารกลุ่มเบนโซไซอาซิปีน ชนิดแอลฟาโซแลม หรือยาเสียสาว ซึ่งต่อมานายตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์ หรือปอยอมรับว่าเป็นตนเองที่ตรวจพบยาแอลฟาโซแลม ซึ่งยาที่ใช้เป็นยาแอลฟาโซแลมขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม ซึ่งได้มาจากคลินิกแห่งหนึ่ง โดยอ้างว่ากินยาเพื่อแก้เครียด ล่าสุดปอตนุพัฒน์เปิดใจผ่านรายการคมชัดลึกว่า ยาที่ตนเองกินคือยาคลายเครียด โดยหลังจากวันเกิดเหตุการณ์กลับมาบ้าน ภาพที่เห็นเหตุการณ์มันช็อกคาตา หลับตาก็ยังตาค้าง ไม่สามารถนอนหลับได้ เพราะสถานการณ์ตอนนั้นเครียดมาก จึงบอกลูกน้องให้หายาคลายเครียดให้หน่อย ต่อมาลูกน้องจึงนำยาคลายเครียดมาตนได้กินหนึ่งเม็ด ซึ่งหลังจากกินยาดังกล่าวทำให้ตนเองรู้สึกผ่อนคลายและหลับลงได้ ปกติจะไม่เคยใช้ยาตัวนี้มาก่อน ปอตนุพัฒน์ระบุว่าหลังจากกินยาดังกล่าววันรุ่งขึ้น ตนเองไปตรวจเลือดทำให้ตรวจเจอสารนี้ ซึ่งในการตรวจครั้งนั้น ตนเองไม่ได้แจ้งให้แพทย์ทราบว่าได้กินยาคลายเครียดไป ปอตนุพัฒน์บอกอีกว่ายาคลายเครียดดังกล่าวเป็นของลูกน้อง ซึ่งปกติลูกน้องต้องกินเพื่อผ่อนคลาย เพราะไปฉีดสเต็มเซลล์ ซึ่งหลังจากตนเองกินยาเม็ดนั้นแล้ว ก็ไม่ได้ใช้ยาประเภทนั้นอีก แต่หันมากินยาสมุนไพรเพื่อผ่อนคลาย โดยยอมรับว่าเครียดจนนอนไม่หลับเป็นสัปดาห์ อย่างไรก็ตามขอย้ำว่าไม่เคยพูดว่ายอมรับใช้ยาเสียสาว แต่ใช้ยาคลายเครียด และยืนยันว่าสิ่งที่กินบนเรือมีเพียงไวน์และแอลกอฮอล์เท่านั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ